สวัสดีครับ เพื่อนพ้องพี่น้องการเกษตรครับ วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน หรือมิสเตอร์เวอร์แพน ผู้ที่มาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซาน แล้วก็หญิงเกษตรด้วยนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านโป่งแรดนะครับตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี หลังจากที่เจ้าของสวนเขา เก็บเกี่ยวผลผลิตจากทุเรียนหมอนทอง200 ต้นที่เขามี แล้วมาดูกันว่า ต้นนะครับที่ใช้เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานนั้นไม่โทรมเป็นอย่างไรนั้น มาดูกันครับว่าวันนี้เจอเจ้าของสวนท่านใดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีชื่ออยู่แล้วว่าอะไรครับ
ปานอมผลพฤกษาจ้ะ
ประนอมผลพฤกษานะครับชื่อเล่นครับ
จ้ะ ชื่อเล่นชื่อน้องจ้ะ
เรียกขออนุญาตเรียกว่าพี่น้องได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
วันนี้พี่น้องครับผมขออนุญาตมาติดตามผลของการใช้คู่หูมหัศจรรย์ พี่น้องรู้จักมานานแล้วยังครับ
ก็รู้จักมานานแล้วจ้ะแต่
ครับ
เพิ่งใช้ได้2 ปี
อ๋อ
แล้วแต่ไม่ได้ใช้ต่อเนื่องเพราะว่าไม่มีคนงาน <laughs> คนเองบางอะไรเงี้ยตอนนี้มีคนงานนะ
ครับ แล้วก็ ครับ
คนงานก็เพิ่งมาได้2-3 เดือน
2-3 เดือน
แล้วนี่ผ่อนไป2 หนละ
2 หนแล้วนะครับ
อ๋อจ้ะ
ครับ ผมจะมาสอบถามอย่างนี้ครับว่าที่นี่เราปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองทั้งนั้นเลยจ้ะ
หมอนทองมีกี่ร้อยต้นครับ
ก็200 กว่าต้น
แล้วอายุทุเรียนกี่ปีครับเนี่ย
ประมาณ7 ปี
7 ปีนะครับ
อ๋อจ้ะ
โอ้ ตอนที่เขาอายุ6 ปีนะครับเราได้รู้จักกับคู่หูใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่ไม่ค่อยได้ใช้ไง
ตอน ไม่ค่อยได้ใช้
จ้ะปีที่แล้วก็ได้ประมาณ10 ตัน
10 ตัน ปีนี้ตอน
แต่มีลูกไม่ทุกต้นนะ
ออกไม่ทุกต้น
ไม่ทุกต้น
พอมาปีนี้เนี่ยผลผลิตเรากี่ตันครับ
ปีนี้ประมาณ14 ตัน ช่วงนั้นมันรัดอ่อนเนาะรวมจน ใจหายอ่ะ
อ๋อเหรอครับ ก็มีเรื่องรัดอ่อนเหมือนกัน
มีทั้งกิ่งอ่ะเหลือแต่เชือก
แล้วก็ อ๋อเหรอครับผม
ลูกรุดหมด
อ๋อแต่เรายังโชคดีว่าเรายังใช้คู่หูมหัศจรรย์
ยัง ยังเหลือมั่งไง
ยังเหลือใช่ไหมครับ
ยังเหลือมั่ง
เพราะอาจจะเป็นเรื่องดินฟ้าอากาศที่มันแปรปรวนถูกไหมครับหลังจากที่เราเคยใช้อย่างอื่นมาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มาเจอคู่หูเนี่ย แล้วเราเป็นยังไงบ้างครับหมายความว่ามันลดต้นทุนลงไปไหม
มันก็ลดเยอะจ้ะ
เหรอครับ
จ้ะเราจะใส่ยาน้อยลง
อ๋อ
ธรรมดาเราใส่แค่200เองตอนนี้เหลือ100เอง
คิดไหมครับว่าคู่หูเนี่ยช่วยในการทำให้เรา ลดต้นทุนเรื่องของ ยาฆ่าแมลงอะไรต่าง
ก็คิดว่าช่วยได้จ้ะ
ๆเหรอครับ
เพราะว่าอะไรแปลกตาเยอะอ่ะ
อ๋อ ผมอยากจะถามนิดนึงว่า คำว่าแปลกตาเนี่ยหลังจากใช้คู่หูเนี่ย มันอะไรที่เปลี่ยนแปลงที่เราเห็นครับ
ก็เลยใบโตใบใหญ่ดีธรรมดาใบมันจะไม่ใหญ่นะของจานไก่เขาก็ใบใหญ่นะ
อ๋ออาจารย์ไก่ที่
ที่เขาส่งมาเนี่ยก็ญาติกันเขาแนะนำให้ใช้เนี่ย
เป็นญาติกันกั บพี่น้อง
จ้า
ปกติโดยทั่วไปเนี่ยหลังจากที่เราเอาผลผลิตไปแล้วเนี่ยเก็บทุเรียนไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ต้นทุเรียนมันจะมีปัญหาอะไรครับ
มันจะหงอยๆยังไงไม่รู้ปีที่ยังไม่ใช่อ่ะนะ
ครับ
ใบมันจะไม่ อย่างเงี้ย
หมายความนี่เราเก็บผลผลิตไปแล้ว
เก็บไปแล้วจ้ะ
ทุกครั้งนั้นเวลาที่ถ้าเก็บผลผลิตไปแล้วก็มักจะเป็นใบที่หงอยๆ
ใบมันจะไม่
ถูกไหมครับ
สดชื่น
อ๋อใบนี้สดชื่น
คนงานยังว่าใบดีเลยเนี่ย
เลยครับ
พ่นไป2 ทีละ
อ๋อคนงานก็การันตีว่าใบดี
ใบดีอย่าง1,000 ลิตรเราก็ใส่ไปขวดไอ้นี่ซองหนึ่ง
ครับ อ๋อ น้ำ1,000 ลิตรใส่นี่1 ขวด
ใช่
นี่1 ซอง
ใช่
แล้วเราพ่นยังไงครับวิธีการพ่นของเราตอน
ก็เขาก็พ่นเนี่ยพ่นต้นพ่นกิ่งเนี่ยเขาก็
กี่วันครั้ง
แล้วแต่สะดวกไม่ได้เจาะจงว่า10 วัน 7 วันอย่างเงี้ยไม่ แล้วแต่
อ๋อ ปัญหาเรื่องโรคนี่ ที่เราพบเนี่ยมันลดลงไหมครับ หลังจากใช้คู่หูเนี่ย
มันก็ลดลงนะเพราะว่า บางต้นมันก็นั่นทายาไปมันก็เลยแห้งอ่ะ
แห้งใช่ไหมครับ
เอาตัวนี้ผสม
ผสมเข้าไปเอาไคโตซานผสมไป
แล้วก็ใส่ยาฆ่าแมลงหน่อยแล้วก็ทา
ฆ่าแมลงหน่อย แล้วก็ทาที่ต้นเลย
จ้ะ
นี่เป็นพิธีการของเรา
นี่เพิ่งลอง
อ๋อครับ
ถ้าสนใจก็ใช้ได้เนี่ยก็ว่าจะใช้เรื่อยไปอะจ้ะมันก็ไม่แพงอะได้ผลผลิตดีจ้ะ
นะครับก็ถือว่าลดต้นทุน
ใช่เพราะเราเคยใส่ยาเยอะเราก็ลดมาหน่อยนึง
เพิ่มผลผลิตเรา ถามอีกนิดนึงผลผลิตของเรานะเราเคยสังเกตไหมว่าน้ำหนักมันดีขึ้นไหมอย่างไรครับ
โอ้ลูกเป่งเป่งไปเนี่ย <laughs> ลูก
เหรอครับ
จ้า
น้ำหนักส่วนใหญ่ลูกละกี่กิโลครับ
5 โลมี4 โลมี
โอ้ก็มาตรฐานเลยสิ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใช่ไหมครับ มาตรฐานเลย
ใช้ได้
โอ้วันนี้ก็ถือว่า นะครับสอบถามในรายละเอียดแล้วพี่น้องก็ได้บอกกล่าวนะครับเล่าเรื่องว่าสวนที่นี่ ใช้มา2 ปีนะครับปีที่แล้วนะใช้ไม่ค่อยจริงจัง
ไม่ค่อยจริงจัง
ปี63เหตุผลเดียวก็คือว่าเนื่องจากไม่มีคนงาน
ไม่มีคน
และทำกัน2ท่านนะครับทั้ง2ท่านก็อายุสูงแล้วปีนี้เพิ่งมีคนงานเข้ามานะครับก็จะบำรุงเพิ่มเติมขึ้นที่สำคัญครับ
ใช่
หลังการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับปรากฏว่าใบ นะครับต้นนะครับกิ่งก้านอะไร ถือว่าดูแล้วสดชื่น
ใช่
ใบมีความมันเขียวแล้วก็เตรียม ผลิใบนะครับชุดที่1เริ่มออกมาแล้วก็หมายความว่าเดี๋ยวพอครบ3ชุด ก็เตรียม ดอกละนะครับเตรียมดอกละอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องขอขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้โอกาสผมมาติดตามการทำงานของคู่หูวันนี้อย่างไรเสียขอพี่น้องได้ใช้ตลอดไป
จ้ะ
รับปากอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ครับขอบพระคุณมากครับพี่น้องครับ
จ้า
ครับและก็ขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความยั่งยืนทางการเกษตร รักความยั่งยืนของสุขภาพรักความยั่งยืนของรายได้ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนสมภาคชูโชติลาไปก่อนพร้อมพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้ว้าย